เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนกันอีกแล้วนะครับและวันนี้ก็คือจะเป็นวันที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยเป็นอย่างมากเลยเรียกได้ว่าทุกคนแหละรอคอยวันนี้นะครับเอ๊ะถ้าบักธงมันจะมีสิทธิ์เราเนี่ยจะมีสิทธิ์เอื้อมถึงหรือเปล่า <laughs> วันนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันดูเดือดขนาดไหนนะครับสำหรับวันแรกนะครับย้ำว่าเป็นแค่วันแรกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะไปวิเคราะห์กันด้วยว่าเราควรซื้อเท่าไหร่ถึงจะคุ้มเนี่ยควรจัดยังไงถึงจะคุ้มถึงจะได้ท่าปักธงในราคาที่แบบ พอรับได้ไม่สูงไม่แพงเกินไปแต่ผมไม่รู้นะว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเราก็ไปดูราคากันดูดีกว่าว่าตอนนี้เขาแข่งกันไปเท่าไหร่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ผมมีอยู่แล้วไงผมก็รอดตัวไปคือแบบโอ้โหดูเดือดมากเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับตอนนี้เรียกได้ว่า <laughs> โคมาอุ้ยเดี๋ยว อุ้ยตกใจหมดคุณผู้ชมครับอ่ะก็ตอนนี้อันดับหนึ่งก็อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย T2N เนี่ยโอ้400,000 เพชรไปแล้วเนี่ยโอ้เรียกได้ว่า 400,000 เพชรก็ปาไปอย่างต่ำคือ 100,000 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ 100,000 บาท400,000 เพชร 100,000 บาทเว้ยซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คันนึงเนี่ยจะไปว่าไม่ได้นะเพราะว่าแบบอาจจะแบบหลายคนอยากต้องการเหมือนผมตอนนั้นก็จัดมาเหมือนกันนะ 170,000 เพชรนะตอนนั้นผมก็มันก็ราคาแบบพอดีแต่วันนี้คือมันไม่ได้เลยเว้ยราคาที่ผมจัดตอนนั้น <laughs> คือราคามันไปไกลมากดูดิ 300,000 เพชรนะที่20เนี่ย 330,000 เพชรโอ้โห โคตรสุดคุณผู้ชม โคตรสุดคุณผู้ชมครับดูดิโอ้โห 330,000 เพชรโอ้โหสุดจัดนะครับแต่ว่าถ้าผมแนะนำนะสำหรับคนที่อยากได้นะอย่ารีบนะครับก็ให้ถึงแบบประมาณ4 ทุ่มค่อยจัดเพราะมันทันอยู่แล้วแหละเราแบบใช้จ่ายอะไรแบบจ่ายเพชรกดซื้อกดทั้งหมดกดแม็กแล้วก็กดซื้อกดซื้อกดซื้อแป๊บเดียวได้นะแต่ว่าถ้าใครที่แบบมีการขายด้วยนะมีการส่งต่อขายแบบเพื่อนในกลุ่มขายของนะครับขายบัตรเปลี่ยนชื่ออะไรอันนี้ก็อาจจะเป็นผลพลอยได้นะแบบเราขายใบราคาถูกๆนะขายบัตรเป็นชื่อ20 บาท30 บาทก็เราก็เป็นผลพลอยได้ที่เราอาจจะได้ท่าปักธงนะแบบถ้าขายดีๆหน่อยเนี่ยคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นการตลาดแต่ละคนนะแต่ใครจะคิดยังไงเนี่ยแต่ว่าวันนี้คือมันหนักเกินอ่ะ 300,000 เพชรก็ผมบอกได้เลยว่ามีหลายๆคนแน่แหละที่แบบ มีเสียใจแหละผมว่าเพราะว่าบางคนเนี่ยเตรียมมา 200,000 เพชรแล้วก็ใส่ไปตั้งแต่เช้าแล้วแต่มาดูตอนเย็นตอนนี้คือมันที่20คือ 300,000 เพชรเลยเว้ยคือเราก็ไม่รู้จะเอายังไงต่อนะบางคนก็แบบใส่ไปแล้วนะครับ 200,000 เพชรเราจะไปต่อดีไหมนะหรือว่า รอถัดไปอีกอันนี้ก็แบบโหหมดเยอะนะเพราะว่า 300,000 เพชรก็ประมาณเกือบแสนปะผมไม่รู้นะผมไม่รู้ประมาณนั้นแหละมูลค่าเงินจริงๆอ่ะประมาณ100,000 บาทนะว่ามันเวอร์เกินอ่ะซึ่งผมแนะนำได้นะสำหรับคนที่แบบอยากสุ่มผมว่า ค่อยจัดนะค่อยจัดประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วก็ค่อยดูราคาว่าเราไหวหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าไม่ไหวจริงๆก็ผมแนะนำว่า 2-3 วันสุดท้ายอ่ะมันจะแบบ ราคาที่แบบกลางๆแหละผมว่าเพราะว่าวันแรกเนี่ยมันก็ราคาสูงอยู่แล้วแหละต้องรอวันที่แบบวันที่2วันที่3มันจึงจะแบบต่ำๆลงไปนะราคามันก็จะแบบ ไม่แน่นะอาจจะแบบคนต้องการเยอะกว่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าครั้งที่แล้วคือวันสุดท้ายเนี่ยที่ผมจัดเนี่ยมันราคาต่ำที่สุดเลยนะครับที่สุดท้ายเนี่ยคือมันราคาต่ำที่สุดก็คือ 90,000 เพชรนะตอนนั้นครั้งที่แล้วนะ 90,000 เพชรแต่ครั้งนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่าผมจัดตอนเกือบ2วันสุดท้ายอ่ะคุณครับอีกวันนึงแล้วก็อีกวันอ่ะก็คือ2วันสุดท้ายอ่ะผมจัดไป 170,000 เพชรนะครับได้ที่9มั้งตอนนั้นอ่ะคือวันสุดท้ายก็มันก็มีเสี่ยงนะว่ามันจะราคาสูงสุดหรือเปล่ามันก็มี2อย่างก็คือ ราคาที่สูงมากสูงกว่าวันแรกครับราคาที่แบบต่ำที่สุดเราก็ต้องลองดูนะครับ2วันสุดท้ายผมแนะนำว่าให้เป็น2วันสุดท้ายสำหรับคนที่อยากได้หรือไม่ก็รอดูก่อนนะซึ่ง2วันสุดท้ายก็คงต้องรอดูอีกว่า4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยเราต้องมาส่องราคาใหม่อีกครั้งว่าเราไหวตอนไหนหรือเปล่าอย่ารีบใส่ตอนถึงตอนเช้านะเพราะว่ามันจะไปไกลเกินแล้วตอนเนี้ยราคามันไปเวอร์เกินละ ผมว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะ <laughs> ผมไม่ใช่แล้วว่ะถ้าเป็นผมผมไม่เอาแล้วเนี่ยวันแรกแต่ผมได้ไปแล้วไงผมก็พูดได้แล้วแต่ตอนนั้นผมก็อยากได้ไงคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็แล้วแต่เนี่ยบางคนก็แบบขายบัตรก็ได้ท่าปักธงนี่ได้ปักธงแน่ ได้ท่าปักธงแน่ต้องได้แหละผมว่าทุกคนต้องได้แหละเพราะว่า 300,000 เพชรแล้วอ่ะ ผมว่าจบคุณผู้ชมลองคอมเมนต์หน่อยละกันนะว่าจบที่เท่าไหร่ <laughs> เรามาทายกันดีกว่าก่อนเที่ยงคืนผมว่าไปถึงแน่ 500,000 เพชรแน่คุณผู้ชมครับอ่ะไหนๆก็มาแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่สนใจท่าปักธงอะไรก็สามารถมาซื้อของในราคาถูกๆได้นะครับในกิจกรรมขุนพลโจรสลัดนะครับก็ลดสุดๆคือเท่าไหร่อ่ะ 90% ป้าคุณผู้ชมครับก็สามารถมาสุ่มได้ตัวลดราคาได้เลยนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงอีกแค่6วันก็จะหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็นั่นแหละใครที่อยากจัดก็รอ 2-3 วันสุดท้ายดีกว่านะผมไม่แนะนำให้เป็นวันแรกเพราะวันแรกคือเขาใส่กันยับแน่นั่นแหละอย่างที่เห็นแหละวันนี้คือแบบวันแรกเนาะ ก็เดี๋ยวๆก็มาแล้วจัดไปหน่อยละกันนะครับก็ซื้อได้ไม่จำกัดอ๋อนี่ผมส่งเพื่อนให้เพื่อนได้ด้วยนี่ซื้อได้ด้วยนะครับ ซื้อแบบเป็นชื่อราคาถูกๆเลยนะครับอันนี้ก็สามารถมาจัดกันได้นะครับส่วนกิจกรรมก็มีเยอะแยะแล้วที่จริงวันนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่เยอะนะครับนี่ก็จะเป็นตัวโอป้านะเป็นชุดโอป้านะเกาหลีนะครับ หล่อเท่นะครับนี่เป็นแพ็คแบบชุดสูทดำเนี่ยโอ้โหหล่อเท่นะอันนี้กิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่7มกราคมจนถึงวันที่13มกราคมเลยนะคุณผู้ชมครับสามารถมาซื้อมาจัดกันได้นะครับก็เลือกของที่เราไม่ต้องการแล้วก็สุ่มมันไปนะครับเป็นตู้การันตีนั่นเองนะครับและต่อไปก็คือเติมเพชรรับฟรีนะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับต่อยจอหรือว่าตัวท่าทางแบบ VR นะครับ2 VR แล้วก็เป็นแมปนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือรับฟรีสุ่มเติมแค่299นะครับโดยไม่เสียเพชรแนวนะครับแค่เติมเท่านั้นนะครับก็จะหมดอีกแค่4วันเท่านั้นอย่าลืมมาจัดกันได้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะเป็นท่าฟรีเนี่ยนี่ ปุ๊บปุ๊บไทยจัดนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีกิจกรรมสายฟรีด้วยวันนี้ก็เป็นวันเด็กแนวอยู่ครับก็สามารถมา รับตัวเศษคริสตัลกันได้นะครับสูงสุดคือ 100 ชิ้นเนี่ยวันเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้นะคุณผู้ชมครับก็สามารถไปเล่นแบบโหมดอะไรก็ได้ มันก็จะ drop หลังจบแมตช์เนี่ยก็จะได้ประมาณ 100 ชิ้น เอาไปแลกเป็นผลึกคริสตัลได้ 1 ลูกฟรีๆนะครับวันนี้ก็สามารถมาเล่นกันได้ แล้วก็กิจกรรมอีกเยอะแยะนะครับสายฟรีก็มีอีกนะครับนี่นี่นี่ก็คือจะเป็นกิจกรรมเผชิญหน้า login เนี่ยครับครบ 6 จบไอเทมเนี่ย login ครบ 8 วันนะจริงๆอ่ะ6หรือยังไงเนี่ย8 วันนะครับ login ครบ 8 วันก็ได้รับไปเลยนะครับเป็น M4A1 Magic Girl นะครับฟรีๆถาวรไปเลยนะครับ damage บวก1แล้วก็แม่นยำบวก2แล้วก็ความเร็ว reload ลดไป1นะครับเป็นตัว skin ปืนถาวรฟรีๆก็อย่าลืมมา login รับฟรีตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 23 ยาวๆไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะถ้าถามว่าผมจะจัดหรือเปล่าผมก็มีอยู่แล้วผมไม่รู้จะซื้อทำไมแล้วก็ราคามันสูงมากนะครับอ่ะก็สำหรับคนที่อยากได้ท่าปักธงนะผมแนะนำให้เลยวันแรกวันที่ 2 กันก่อนเนี่ยหรือไม่ก็ 2-3 วันสุดท้ายอ่ะค่อยสุ่มนะหรือว่ารอ 4-5 ทุ่มค่อยสุ่มก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้แล้วอ่ะโอ้โห20ราคาโคตรสูงนะอ่ะใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับก็คอมเมนต์ UID ไว้เลยนะผมก็อยากแจกฟรีสัก10รางวัลดีกว่า10 คนดีกว่านะครับก็คอมเมนต์ว่าอยากได้เป็นตัวตั๋วก็ได้นะครับผมจะแจกพวกนี้แหละเป็นบัตรเป็นชื่อก็ได้เป็นตั๋วสุ่ม skin ปืนหรือว่าจะเป็นตัวบัตรตั๋ว Diamond Royale เนี่ยคอมเมนต์ UID ไว้เลยเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับนี่จำกัดส่ง 10 คนนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวผมจะส่งให้ในคุณผู้ชมครับนี่จ่ายเพิ่มอีก279เพชรเพื่อรับของรางวัลพิเศษเนี่ยผมก็ไม่รู้ได้อะไรเนาะนี่มันคือมัน bug หมดเลยอ่ะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมก็จะแจกนะครับ10 รางวัลนะครับ10 คนเท่านั้นนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับกิจกรรมก็มีประมาณนี้ง่ายๆนะครับแค่คอมเมนต์นะครับแล้วก็กดติดตามผมหน่อยก็แล้วกันนะแบบใครที่แบบเอาของฟรีแต่ไม่กดติดตามอันนี้ก็เสียใจอยู่นะมันก็ ต้องพิจารณาว่าจะให้หรือเปล่านะครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นแล้วแต่นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์ไว้เลยอยากได้เป็นคอมเมนต์ด้วยแล้วอยากได้เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อหรืออะไรผมก็จะแจกนะครับชุด10 รางวัลนะครับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับโหสุดจัดแนวทางบักธง400,000 500,000เพชร โอ้สุดจริง